มื้อนี้เราสิเฮ็ดเมนูพิเศษเนาะ ซึ่งเป็นเมนูที่ บ่ค่อยเฮ็ดกันแล้วก็เป็นเมนูที่แปลกๆจักหน่อยมื้อนี้เรามา ลักษณะเป็นการดัดแปลงจักหน่อยเพื่อ
จ้า
จะกินความแซ่บความนัวว่าซั่นเถาะ
จ้าเพราะว่าไข่หำนี่มันนัวนัวนะ
เนาะ อันนี้ไข่หำหรือไข่หลัง
ไข่หำ
โอ้ไข่หำเลยติ
โอ้ของแท้
เว้าแล้วเสียวเลยครับท่านผู้ชมครับ
<laughs> อันละระวังเด้อผู้ใส่นี่ละนี่ละ
ว้า ว่าแต่เนาะ
สิเอามาเฮ็ดแบบนี้ละ
นะครับท่านผู้ชายทั้งหลายที่อยู่ทางบ้านก็ให้ระวังไว้ครับผม
<laughs>
เป็นตาย้าน
อืม
แต่คือสิบ่ใหญ่ปานนี้ดอกมั้ง <laughs> โอ้ย
<laughs> อย่างนี้น้ำก็ได้จานหนึ่งละวะ อ่ะ
เลิกเว้าเสียวเอาละครับท่านผู้ชมครับเฮาก็มาหั่นกันเนาะ
<laughs> หั่นซะก่อนจ้ะ
เฮาต้องลวกให้สุกบ่คุณแม่
ลวกให้สุกจ้ะ
ลวกแล้วเฮามาก้อยเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าปกติไข่หำนี่มันก็สิมันในตัวมันอยู่เด้
มันจ้ะ
คนบ้านเฮานี่ห้อยเกลือจีไฟเด้อเบ้ยแย่งกันคากองไฟ ตีนเคี่ยวจากกองไฟยังกินเซ้ยเลยคนบ้านเฮา ไข่หำโดยเฉพาะตาหนอมบ้านโคกสง่านี่มักไข่หำงัวนี่
<laughs> ไปกินดิบเลยเด้
กินดิบ
เออ
จุแจ่วขมเซ้ย ขายไม่นี่ปาดหำกินยวดโลดโอ้ย อันมักอันนี้เว้าถึงว่ามักไผมักมันเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ
คนมักกินแบบนี้ก็กินอยู่กับ
เฮ็ดตอนใหญ่ๆมันจะค่อยกินแซ่บ
ขาแบบพวกตับต่อเอย แต่ว่า ไข่หำเอยไข่หลังหนึ่งเพิ่นว่า บ้านเฮาก็กินดิบซั่นล่ะหวะก็บ่ว่ากันไว้กิน
พักเกินออกกัน
ไอ้เป็นพังผืดเฮาออกเนาะ
ออกจ้ะ
เดี๋ยวให้เพิ่นหั่นเรียบร้อยกันครับผม เอาละครับผมหั่นเรียบร้อยแล้วเนาะ ถึงหั่นเป็นตอนเปียๆใหญ่ๆจังซี่แหละครับผม แบนๆน่ะ ภาษาไทย เอาละครับน้ำซุปที่เฮาเตรียมไว้เดือดเรียบร้อยแล้วครับผมลวกเลย
จ้ะ จ้ะ
เฮาลวกก่อนแม่นบ่
ลวกให้สุกก็จ้ะ
เอาสุกเลยติ
จ้ะ
ซึ่งปกติไข่หำนี่ก็
แต่ว่าสุกก็บ่แข็งเด้ มันสินุ่ม
สุกนิ่มแต่ว่ามันเป็นลักษณะของปกติก็ เวลาเขากินดิบนี่เขาก็สิ ยำนี่จ้วยจ้วยไปเลย
นี่ สุกก็สิบ่แข็งนี่มันสิออกจังซี่เลยจ้ะ
แม่นๆ
นุ่มๆมันก็นุ่มๆมันแล้วก็หวานหวานรสชาติมันสิออกหวานๆ พอแล้วจ้ะ
เรียบร้อยแล้วแม่นบ่
ทำกะปิกันได้แล้วจ้ะ
หลังจากนั้นเราสิ รินน้ำออกเนาะ
สิรินน้ำออกก่อนให้มันว่าสิปรุ
ให้เหลือแต่ตอนอย่างเดียวแม่นบ่
งคือลาบ จ้ะ
เอาละครับปรุงก็ปรุงคือลาบทั่วไปเนาะ
ปรุงคือลาบทั่วไปละจ้ะ
แต่เราเน้นแบบใดเราเน้นขมเผ็ด
ก็สิบ่อยากขมเพราะว่าเอาพออำลำพอ
เปรี้ยวหรือจั่งใด อ๋อเพราะว่าเรามีแจ่วขมอยู่แล้วเนาะ
จ้ะ แล้วก็ให้มันรสจัด เผ็ด
อีกอย่างหนึ่งเรามีจุตับอยู่แล้วมีแจ่วขม
จ้ะ
เราเอาเป็นรสจัดแบบ เผ็ดเปรี้ยวเนาะ เปรี้ยวนิดๆเนาะ
จ้ะ
มันบ่ต้องขมปานใด คือท่านผู้ชมอยู่โรงพยาบาลนี่เฮ็ดกับแกล้มให้พ่อบ้านกินก็เฮ็ดได้เด้อ
หอมหอม
มันหอมครับผม เป็นลักษณะของนั่นอันนี้อาจจะใส่หอมแดงหรือว่าใส่หอมแขกก็ได้เนาะ
จ้ะ
ใส่เข้าไป
ใส่รสบ่ใส่
เพิ่มความ
มันสิออกหวานจ้ะ
กลมกล่อมมันหวานหน่อย
ปลากัน
ใครบ่มักก็บ่ต้องใส่ก็ได้หรอกว่า
สิกินขมอำลำหรือจะกินเปรี้ยวเธอ ขอขมอำลำ
เอาขมอำลำเนาะ
จ้ะ
อืม
<laughs> เรียบร้อย
อืม อะไรครับผมเรียบร้อยแล้วแม่นบ่เนี่ย
จ้ะเรียบร้อยแล้วจ้ะ
โอ้โฮสีสัน
เบิ่งหน้าตา
จี๊ดจ๊าดเลยครับ
เรียบร้อยแล้วก็จัดการเทใส่ถาดผ้าขาวเลย
อืม สีสันครับผม
เออ นะ
ก้อยไข่หำพะยะค่ะ
จ้ะ
จัดไป อุ้ยเมนูนี่แปลกจังนะเสียวสันหลังวาบเลยผู้ชาย
มื้อนี้อาหารแปลกๆจักหน่อยมื้อนี้
อืม
อาหารหยังล่ะ
ก้อยไข่เหรอเว้ย เบิ่งสิซิมให้เบิ่ง
ไข่มดแดง
ไข่หำ
ไข่หำนี่ละ
โอ้ไข่หำห่วย ไข่หำหยังนะ ไข่หำนั่นนี่ไหม
เดี๋ยว จุผมอีกจักหน่อยกัน
ซิมมึงก่อน
แซ่บแซ่บ
รสจัดจ้านนะ รสจัดจ้านเนาะ
เป็นไง แซ่บปะ
มัน
เดี๋ยวครับกัน
อาหารแปลกๆสิ
ครับพี่ว่า
ต้องเอามา ใส่เข้มข้นก่อนฉัน ชอบแบบนี้แบบ
จักขมบ่ขมจน
ขม
น้ำ เจียวดำปื้อๆเลย
อืม
เจียวยงๆเลย
เข้าใจ
แล้วก็ว่ากับหมูจับ
แบบนี้ แต่ว่าปากเป็นแผลหย่ำตบเจ้าของ ปานใดดอก ตับฉันบ่ได้ คือตับคือเก่าอาหารโปรดฉัน จ้ะ เดี๋ยว ยังบ่ถูกกับนี้
เฮ็ดเวียกเมื่อมือกันยากแต่ขอแตะน้ำนี่ล่ะ กินขอคาบเดียว
ข้าวสวยกับข้าวแลงพร้อมกันนะ
กินอิ่มๆก่อน จุอีกก่อน
โอเคแหละ เฮ้ย บัดสิคุยโดดลงก่อนแล้ว อยากลง
กินก็กินก้อยหำมะเขือกับมะเขือข้อยม้าเขาเอิ้น คักนะพวกเจ้าเนาะ
เขา เขาจำได้จ้ะ
มันเข้าตำราเป็ดครับ
เจ้าหำมา
คือหำมาเด้อบ้านเราเอิ้น หน่วยแหล่ๆนะ
อันหน่วยอัน ยาวแน่เพิ่นเอิ้นหำมาหมดน่ะ บ่ว่าแหล่บ่ว่าเขียว โอ้มักแก้ววะเข้มข้นดี เบิ่งแก้วขมสุดยอดเลย
โอ้ย ผู้ใดก็ว่าแต่เป็นปอบเป็นปอบปอบกระซังสมแซ่บ
วิธีบ้านเฮาเนาะ เจียหำมา แล้วเข้ากันอยู่ ขอลุยตับก่อน ของโปรดอยู่
ถูกตัวกัน จังหวะเข้มข้นอยู่
เข้มข้นดีอย่างวะ
อืม อ๋อ
เริ่มเผ็ดแล้วบัดนี้
อืม
เริ่มมา
ป๊าด มื้อนี้ตับแซ่บที่สุดเลยมื้อนี้
นั่นแหละ มันเผ็ด
อืม
เข้มข้นอยู่
มันหวาน
แซ่บเหรอวะ ผักชีน่ะมันนั่น
เอาก้อนหอมน้ำกัน เพราะว่ากินหอมมันจังค่อยนี่ระบายดีว่าซั่น
ป้อม นี่ยังก่อน คุณจ้าย คนไทยเขาเอิ้น บ้านเขาก็เอิ้นหอมป้อม เข้ากันอยู่เด้
แซ่บหลายแซ่บหลาย
มึงจุตับ
ว้า
เอาแต่ตับมันแล้วกัน
แล้วครับผมสำหรับข้าวแลงมื้อนี้ก็สิจบอยู่ ก้อยไข่หำนี่แหละครับผม แซ่บนัวครับครับ
มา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  ผู้ใดบ่เคยกินมากินน้ำยายนงเด้อก้อยไข่หำเนี่ย
สุดยอดแล้วครับผม
ใช่ใช่ครับ
ครับผม
พากินตัวได้ทุกอย่างเลยยายนง
แค่นี้นะครับเนาะครับสวัสดีครับ